เมนู
เย้งานนี้ต้องมีโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
โจ้ โชไอมา
เย้โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
เกี่ยวอะไรกันวะ มาแต่ใส่วะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ค้าสุดสวยกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันวันนี้วันที่สองตุลาคมนะครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเช้าน้องแนนก็ได้ไป ทำบุญตักบาตรเทโวอยู่วัดแล้วเขาก็เปิดลานคือเก่าเด้อบ่มีหมู่หยุดเด้อค่ะ คุณพี่ค่ะ มื้อนี้น้องแนนก็ดีใจหลายหลายคุณพี่ค่ะมื้อนี้คุณพี่ค่ะ แฟนหนูไปซื้อผ้ากันเปื้อนมาให้หนูมา คุณพี่รู้ว่าว่าขากันเปื้อนพื้นนี่มันซื้อมาให้น้องไม่นี่ ในรอบสามเดือนค่ะน้องใส่ตัวนี้เห็นบอกคุณพี่สีเห็นน้องใส่ตัวนี้กับตัวสีแดง มันมือนี่มันไปดาวมาให้น้องไหม มันคิดจังไหนมันไปดาวมาให้น้องไหมคุณพี่ขาน้องได้ผ้ากันเปื้อนไหมดีใจหลายหลายคุณพี่ขา มันซื้อมาให้ไหม งามบ่ อุ้ยลายสวยๆน้องบอกมันเอาแบบสีเข้มๆเนี่ยเด้อมันดำมาดอกอยากได้สีดำหุ่นละใจมันเห็นซื้อสีนี่ เขาเลือกมาให้ว่าต้อง คุณสามีซื้อยังไงนี่ดีใจเบิดคุณพี่คะ ตัวนี้จักบาทเฮ้ย ป๊าดคุณพี่คะ <laughs> ตอนนี้มันซื้อมาให้น้องตัวละยี่สิบบาท ในรอบสามเดือนมันซื้อให้น้องตั้งยี่สิบบาทค่ะน่าภูมิใจบอกคักเลยคุณสามีน้องบอกไปก่อนเลยมันเอา มันบอกว่าเสียเอามาออกแค่เนี้ยอ้าวมันที่ว่ากูอยากอายคนมันว่าเอาอยากอายเห็นยังภูมิใจเนาะ น้องแนนก็มีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้ใดเนาะค่ะที่ว่าอยากสิเปิดร้านกาแฟใหม่หรือว่าอยากสิมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองเนาะค่ะมื้อนี้น้องแนนก็มีข่าวดีสิมาบอก มื้อนี้เนาะค่ะ คันน้องแนนมีซับหอดหนึ่งหมื่นซับ น้องแนนสิออกนอกพื้นที่ สิไปสอนคุณพี่เปิดร้านสิไปแนะนำคุณพี่ที่ว่าอยากสิเปิดร้านให้ฟรี ถึงทีเลยนะคะคุณพี่คะผู้ใดที่ว่า อยากสิ บ่ต้องบ่ต้องได้เสียเงินจ้า บาทน้องแนนไปสอนให้ที่ฟรีแล้วก็ไปสอนฮอนมองพร้อม สำหรับผู้ใดเนาะค่ะที่ว่าอยากสิเปิดร้านอยากสิอีหยังก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องแนนนั่นเด้ออย่าลืมเด้อครบหนึ่งหมื่น sub น้องแนนสิออกนอกพื้นที่จ้า ถึงบรรยากาศสิโอ้ น่านอนแค่ไหนน้องก็เปิดคือเก่าเด้อ โอ้ยมื้อนี้วันออกพรรษากับบ่ได้หยุดนึง บ่ได้หยุดน้ำเขาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันหยุดกับบ่ได้หยุดเด้อค่ะออกพรรษาน้องกับเปิดคือเก่าหยุดบ่ได้คันหยุดนี่ลูกค้าถามรถ มาแจกสูตรวันนี้เราจะทำเมนู เผือกหอม ใส่ถุงกระดาษถ้าดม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  โอ้โหเวอร์อีกแล้วนางเวอร์อีกแล้ววันนี้เราจะทำเมนูเผือกหอมนะคะใส่ถุงกระดาษขายราคายี่สิบห้าบาทเอาแสงขึ้นเขาอ่ะขายยี่สิบห้าบาทค่ะยี่สิบห้าบาท เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโอ้ยเห็นว่าตับเงี้ยวไปเงี้ยวไปเด้อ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  ผงเผือกค่ะผงเผือกหอมนะคะใช้เป็นยี่ห้อไหนหรือตัวไหนก็ได้ได้หมดนะจ๊ะต่อไปนะคะเข้ากับใส่แก้วแก้วส้ม ใหญ่ๆแบบนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะแล้วก็จะมี ครีมเทียม ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว แล้วก็จะมีเมนูนมข้นหวานเอามาคือเป็นเบิดเบิดนมข้นหวานจ้าแล้วก็สิมีนมข้นจืด นมข้นจืด เมื่อวานนี้ใช้ของข้อนิชันมันนี่ใส่ของที่พอร์ต โอเคบอใส่ของเอียงก็ได้แล้วแต่คุณพี่เลยค่ะแล้วแต่ความสะดวกสบายอย่าลืมอันนี้นั่นเด้อแก้วตวงหน่อยกับซอนซอนส่งสลัดซอนสัน ซอน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยเดี๋ยวหักข้อกล่องกันเด้อค่ะพี่น้อง เติบหืมเห็นไหม มื้อนี้เปลี่ยนมุมใหม่เด้อค่ะมื้อนี้น้องเปลี่ยนมุมใหม่เด้ออยากให้ผู้พี่เห็นชัดๆหาหมองตั้งกล้องบ่ได้ค่ะ ตั้งหมองนั้นบ่ไหวมันโงยบอมเลยไม่เอาบ่เอา ใส่ถุงกระดาษนะคะใส่ไปที่ซี่ซ้อนพุนๆเด้อผงเผือกหอมเนาะหนึ่งสอง สาม สี่โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ ครีมเป๊ะๆใส่น้ำใส่น้ำไปที่ขีดที่สองนี้นะคะน้ำร้อนนะคะ ใส่ไปเลยที่ขีดที่สองจ้าพอแล้วคนหวายหวาย ใส่ลงไปเลยจ้ะ อู้มื้อนี้บรรยากาศหนานอนแห้งคักว่ะ โอเค เสร็จแล้วคนผงเผือกจ้า คนผงเผือก ให้มันละลายต่อไปเราจะใส่ครีมเทียม ครีมที่อีสันคือคับแคบแท้ ใส่ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพุ้นๆนะจ้าครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวนี่ใส่ไปที่ สองช้อนโต๊ะนะคะถ้าว่าใครชอบหวานหรือลูกค้าชอบหวานเราก็ใส่ไปเลยสามช้อนเลยค่ะสามช้อนถ้าหวานไปก็ใส่แค่สองครึ่งก็พอแล้วแต่ลูกค้านะคะถ้าสั่งแบบเอาหวานหวานหวานมากๆอย่างนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะแต่ว่าตัวนี้ น้องทำแบบหวานพอดีนะคะโอเคใส่นมข้นไปที่เต็มแก้วเลยค่ะ เต็มแก้วแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องวัดปริมาณใส่เต็มแก้วเลยนะคะ แก้วเล็กๆอ่ะใส่เต็มเลย คน ให้ละลายเข้ากันอุ้ยสีสวยมากต่อไปนะคะใส่นมจืด นมจืดนี้เรานับห้าวิพอนะคะ ห้าวิแล้วก็เสร็จไม่ต้องกะปริมาณไม่ต้องกะอะไรน้องขอเอาเป็นแบบกะง่ายๆเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคพอเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตักน้ำแข็งใส่ถุงก่อนนะคะ ตักน้ำแข็งใส่ถุงถุงนี้เป็นถุงเย็นนะคะเราใช้ถุงเบอร์เจ็ดคูณสิบเอ็ดเด้อ ถุงเบอร์เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มถุงเลยค่ะ ทีนี้ตักน้ำแข็งใส่เต็มถุงแล้ว เสร็จแล้ว ใส่ เทน้ำใส่เลยมันก็จะได้เต็มแก้วแบบนี้เราขายแค่ยี่สิบห้าบาทนะคะเมนูนี้ เทลงไปเลยจ้า โอเค ต่อไปใส่นมจืดโรยหน้าเดี๋ยวน้องขอที่วางก่อนนะหาที่วางก่อน นมจืดโรยหน้าแล้วก็รับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา ชึบชึบ รื่นรื่นรื่น รักด้วยค่ะ เสร็จแล้วเมนูแล้วค่ะ เมนูเผือกหอมใส่ถุงกระดาษง่ายบอง่ายบอโอ้ยง่ายมาก
เย่โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เกี่ยวอะไรกันวะมาแต่ใส่วะ
คนละสอง
เออไม่มีหรอกโจโจอยู่เนี่ยเออเขากำลังชงน้ำอยู่ เสร็จแล้วท่าเดิมเดิมเดิมเสร็จแล้วเมนู เผือกหอม ใส่ถุงกระดาษ ง่ายไหม ง่ายด้วยเนาะแสงพระอาทิตย์แสงแดดไปไหน แม่เจ้าแสงแดดเราหายค่ะวันนี้วันนี้แสงแดดหายค่ะคุณพี่ขาน้องบอกเลยวันนี้มีแต่ ขี้ฝ่า ฮ้อนฮ้อนเอาเอามาขายของล่ะอยากสีห้องหายอะไร
เสีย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 โคตร
โอ้เสียอีสันสีแจ่มนะว่าวันนี้โอ้ยสีสวยนะเห็นไหมโอ้ไกลๆบัดแสงหลายเด้บักเขามาไกลๆมันคือมืดอ่ะเห็นหน้าคนสวยบ่ค่ะ เห็นหน้าคนสวยบ่ อะไร โอ้มีอะไรอีก บอกท่านจะจบจุ๊บโอ้ยมือนี้คือหิวข้าวแล้วเนาะคือมาซื้อแนวกินไม่กินแน่สัวผู้สามีนี่แม่ โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะคุณพี่ขาก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องแนนบ้านนาน้ำเนจ้า สำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อบ๊ายบายทดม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  ฝนจิตตกห้ามอีสันแล้ว